ท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสตูลส่งกระจายเสียงด้วยระบบ เอฟ เอ็ม ความถี่ เก้าสิบห้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์จากอาคารที่ทำการหมู่ที่ หก ถนนคลองขุดนาแค ตำบลคลองขุด อำเภอเมืองจังหวัดสตูล ต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านผู้ฟังติดตามรับฟังรายการข่าวเด่นประเด็น ไอ โอ ซี ค่ะ
สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสตูล สำนักประชาสัมพันธ์เขตหก กรมประชาสัมพันธ์ ขอเชิญทุกท่านติดตามรับฟังรายการ ข่าวเด่นประเด็น ไอ โอ ซี
กลับมาในช่วงที่สองของรายการข่าวเด่นประเด็น ไอ โอ ซี ค่ะ คุณผู้ฟังอย่าลืมนะคะ วันนี้อยากจะขอเชิญชวนทุกท่านที่มีสิทธิ์ออกไปเลือกตั้ง นายกอบต.และสมาชิกอบต.ณ หน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีชื่ออยู่จนถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาของวันนี้ค่ะ โดยทางนายประสิทธิ์เอียดคงผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดสตูล ท่านก็ได้ส่งความห่วงใยนะคะ เชิญชวนและก็ฝากไปถึงผู้ที่มีสิทธิ์และก็ไม่สามารถไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันนี้ได้ ให้แจ้งเหตุที่ไม่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้ คุณสามารถแจ้งเหตุภายในเจ็ดวันก่อนวันเลือกตั้ง หรือภายในเจ็ดวันนับแต่วันเลือกตั้งนะคะ ซึ่งจะนำทุกท่านนะคะไปทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องนี้กับนายประสิทธิ์เอียดคงผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดสตูลค่ะ
อย่าลืมนะครับว่าหากว่าท่านไม่มีเหตุจำเป็นจริงๆนะครับท่านต้องไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งลงคะแนนเลือกตั้งนะครับเนื่องจากการเลือกตั้งเป็นหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญนะครับหน้าที่ของท่านตามรัฐธรรมนูญแล้วก็เลือกตั้งอบตเนี่ยเราว่างเว้นมา เจ็ดแปด ปีแล้วนะครับเพราะนั้นพี่น้องเอ่อเมื่อมีการเลือกตั้งขอให้พี่น้องได้ไปใช้สิทธิ์ลงคะแนนเลือกตั้งนะครับในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด นะครับพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นนะครับณหน่วยเลือกตั้งใกล้บ้านท่านที่ท่านมีชื่ออยู่นะครับแล้วก็เน้นย้ำนะครับถ้าหากว่าท่านติดภารกิจหรือท่านมีเหตุจำเป็นนะครับท่านเพื่อป้องกันไม่ให้ท่านต้องถูกจำกัดสิทธิ์นะเดี๋ยวนี้นะก็เรียกถูกจำกัดสิทธิ์สองปีกำหนดเป็นระยะเวลานะครับไม่ไม่ใช่เสียสิทธิ์เหมือนในอดีตถ้าเสียสิทธิ์ในอดีตเมื่อครั้งแรกท่านไม่ไปใช้สิทธิ์ลงในเลือกตั้งแต่ครั้งหลังท่านไปใช้สิทธิ์ลงในเลือกตั้งสิทธิ์ก็ได้คืนแต่ครั้งนี้ไม่ใช่นะครับกำหนดระยะเวลาเป็นเวลาสองปีเพราะฉะนั้นเพื่อป้องกันไม่ให้ท่านต้องถูกจำกัดสิทธิ์เป็นเวลาสองปีท่านก็ต้องแจ้งเหตุแจ้งเหตุก็คือก่อนเจ็ดวันก่อนวันเลือกตั้งเจ็ดวันแล้วก็หลังวันเลือกตั้งเจ็ดวันถามว่าแจ้งเหตุที่ไหนครับแจ้งเหตุที่สำนักทะเบียนใกล้บ้านนะสำนักทะเบียนไม่ว่าจะเป็นสำนักทะเบียนของเทศบาลหรือที่ว่าการอำเภอก็ตามนะครับแจ้งเหตุได้วิธีการแจ้งเหตุสามารถแจ้งเหตุได้สามวิธีการก็คือส่งเป็นจดหมายหรือไปแจ้งเหตุเป็นด้วยตัวเองหรือมอบอำนาจให้คนอื่นไปแจ้งแทนก็ได้นะครับเอาบัตรประชาชนไปนะครับเพราะนั้นจะอ้างว่า ไม่ไปใช้สิทธิ์หรืออาจจะติดโควิดแล้วปรากฏว่าไม่ไปใช้สิทธิ์ลงคะแนนแล้วในอนาคตอาจจะมาลงสมัครรับเลือกตั้งแต่ปรากฏว่าท่านถูกจำกัดสิทธิ์อ้างว่าถูกจำกัดสิทธิ์เพราะติดโควิดฟังไม่ได้นะครับเพราะว่าถ้าหากว่าท่านท่านติดโควิดถือเป็นผู้ป่วยผู้ป่วยเป็นเหตุหนึ่งในการแจ้งเหตุนึกออกนะครับสามารถแจ้งเหตุได้ว่าท่านแจ้งเหตุเพื่อรักษาสิทธิ์ไม่ให้ท่านถูกจำกัดสิทธิ์ท่านก็แจ้งเหตุเสียก่อนเจ็ดวันหลังเจ็ดวันวันเลือกตั้งครับเชิญชวนนะครับ
คุณผู้ฟังคะวันนี้เวลาของรายการข่าวเด่นประเด็น ไอ โอ ซี เวลาก็หมดลงแล้วนะคะดิฉันอมรรัตน์จันทร์พริมพร้อมทีมงานขอลาไปก่อนค่ะพบกันได้ใหม่ในวันอาทิตย์หน้าเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ติดตามประเด็นข่าวตามนโยบายศูนย์ปฏิบัติการข้อมูลข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์ศูนย์ ไอ โอ ซี โดยฝ่ายวิเคราะห์ข้อมูลและบริหารประเด็นส่วนปฏิบัติการและบริหารข้อมูลข่าวสารสำนักข่าวกรมประชาสัมพันธ์ในรายการข่าวเด่นประเด็น ไอ โอ ซี ทางสวทสตูล เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ เก้าสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ และ เอ เอ็ม หนึ่งพันสองร้อยหก กิโลเฮิรตซ์เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที แนะนำรายการได้ที่ ศูนย์ เจ็ด สี่ เจ็ด สอง หนึ่ง ห้า สาม ห้า